เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์สาวคนหนึ่ง
อ่า
เบาแต่ดีหรือว่าไม่ดี
ไม่ค่อยดีค่ะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนาะแต่ว่าอันก็อาจจะมีบ้างที่อยู่ในสังคมไทยแต่ว่าอันเนี้ยอยู่เกิดขึ้นที่จีนใน TikTok ในโซเชียล
ไม่ค่อยดี <laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ก็คือมีสาวคนหนึ่งค่ะสาวอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งชื่อหวังเฉิงเฉิง
ค่ะ อืม
ค่ะ
เธอเนี่ยอายุ31ปีแต่ว่าเธอใช้สื่อโซเชียลในการ
ค่ะ
โชว์ไลฟ์สไตล์
อา
อ่
เราใช้
ซึ่ง
า
ว่าโชว์ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ก็ต้องแบบดูแบบหรูหราฟู่ฟ้า
ดูดี
ดูรวยดูรวยใช่ไหมอา
โชว์ไลฟ์สไตล์ ใช่ก็คือเธอเนี่ยแบบเหมือนแสดงถึงความร่ำรวยของเธอโดยการโชว์บ้านหลังมโหฬารของ
อ๋
เป็นคฤหาสน์
เธอขับ
อ
อะไรอย่างเงี้ย
คฤหาสน์ขับโรลส์
ค่ะ
อ่
รอยซ์
โอเ
า
แล้วก็ใช้เงิน
ค
ใช้เงิน
วันละประมาณแบบ150,000 หยวน
โอ
อืม้ก็ประมาณ
หรือประมาณ 800,000
โอ้
800,000 บาท
บาทต่อวันนะคะ
โอ้ตาย
โ
ต่อวัน
แล้วรวย
ห
แล้ว
มากทำธุรกิจอะไรอะบ้านเขา
ทุกคนต้องสงสัย
ทุกคนต้องสงสัยว่ารวยมาได้ยังไง
ใช่คือเธอบอกว่าเธอทำธุรกิจชานมแล้วก็ มี2ธุรกิจที่เธอทำ1ธุรกิจชานมอีกธุรกิจคือธุรกิจ
ค่ะ
เกี่ยวกับพลังงาน
อ
เทคโนโลยีและ
ซึ่ง
า
พลังงาน
ตอนนี้ก็ได้ถูกปิดตัวไปแล้วนะ
เพราะฉะนั้นจริงๆมันถามว่ารวยเพราะอันนี้จริงไหมใช่ไหม
ใช่แล้วยังไม่หมดค่ะยังมีประเด็นอีกว่าเธอเนี่ยเดินทางด้วยรถไม่เครื่องบินของเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจ
ใช่ ค่ะ
ตำรวจนะ
อาเลยเป็นกระแสเลยใช่ไหมคะ
เลยแบบใช่มันก็เถอะมันเป็นกระแสขึ้นมาว่าเอ๊ะชาว TikTok เขาก็สงสัยว่าอ้าวแบบนี้มันได้เหรอมันเป็นของทางการ
ของ
อ
นะคุณมีสิทธิ์อะไรไป
ทางการนะ
า
ใช้
ใช
ค่ะ
่
แต่ทางตำรวจเขาก็ออกมาแถลงนะคะ
ค่ะ
ว่า
ว่าจริงๆอ่ะถ้าใช้ในการ เดินทางหรือว่าใช้ในการเรียกว่าเช่าถ่ายทำวิดีโออย่างเงี้ยค่ะได้นะคะแต่ว่าถ้าใช้ในการ
อ๋อ แต่ว่าไม่ใช่ของตำรวจใช่ไหมเท่าที่รู้ก็คือเหมือนกับว่าตำรวจก็ไปเช่ามาเหมือนกัน
เป็นเช่าของบริษัทเอกชนอีกที
ใช
ใช่ไหมเพราะฉะนั้
นึง
่
นการที่คนนี้จะไปเช่าก็เลยไม่ได้ผิดแล้วไม่ได้เกี่ยวกับตำรวจตำรวจพยายามจะออกตัวแบบนั้น
ใช่
ถูกต้องก็แต่ว่าใช้ในส่วนตัวไม่ได้นะ
อา
เออ
โอเค
ใช่แล้วเธอแล้ว คุณหวังเฉิงเฉิ
ค่ะ
อ่า
งเนี่ยเขาก็ยังบอกอีกว่าพ่อเธอเนี่ยเป็นนายตำรวจยศสูงเลย
ค่ะ
โอ้
นะ
อ่า
แล้วเอาจริงๆแล้วเป็นไง
และความจริงคือ
เป็นแค่ตำรวจระดับล่างที่เกษียณอายุแล้ว
ก็นี่ไงพลังโซเชียลในการขุดแกะเนาะ
อ๋อ
ใช่ชาว TikTok
เก่งมากเก่ง
ใช่
เขาก็
มากอืม
ไปขุดค้นหามา
ใช
แล้วอย่างนี้เขาจะโดนทางการแบนด้วยไหมคะ
่
ใช่ค่ะทางการเขาออกมาบอกเลยค่ะว่าบัญชีนี้ถูกแบนไปแล้ว
โอ
อ๋อใช
พูดอย่างนี้ดีกว่าถูกแบนไป้แล้วใช่เพราะ
อืม
่
ว่าเหมือนเมื่อปีที่แล้วอะค่ะทางรัฐบาลเขาออกกฎมาว่าห้ามอวด
ค่ะ
อวดร่ำอวดรวย
ความรวย
อ่
รวย
ในสื่อ
า
ใช่ๆ
โซเชียลนะมันเป็นเหมือนไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือน
อาก็เหมือนอย่างที่เราทราบกันคือจีนเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าพยายามจะให้แบบวัฒนธรรมในการแบบว่าอวดรวย
อืม
อา
โชว์ความรวยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเขาพยายามจะแบบว่าให้สื่อไม่นำเสนอเรื่องเหล่านี้
ใช่
ใช
ใช่เหมือนเขา
่
อา
อยากให้เน้นว่าเงินมันไม่ใช่แบบซื้อความสุขได้ทุกอย่างอะไร
อื
ใช่ๆๆๆ
ประมาณนั้นน่ะค่ะใช่
ม
แต่พี่ว่ามันช้าไปแล้วไหม
เอออาจจะ
เพราะว่าเราก็อย่างที่เราทราบๆกันจริงๆจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากในการที่
ใช
ใช่
่
ขายของราคาแพง
จะใช้ขายของราคาสูงเออ
จริงใช
<laughs> ใช่
เป็นเป้าหมายของเรียกว่ายุโรปเลยในการ
่
ใช
ที่จะแบบเผ่ยแพร่แบบ สินค้าแบรนด์เนมในตลาดจีนเพราะว่าตลาดจีนแบบคืออย่างที่บอกอู้ฟู่
ใช่ อูฟู ด้วย
ใช
มากทุกค่นแบบสังเกตสิ
เงินทอง
กำลังซื้อสูงมาก
ถ้าเราดูแบบ ซีรีส์จีนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบเสื้อผ้าที่นักแสดงใส่ก็แบรนด์เนมทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ใช
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะพี่ว่ามันอาจจะช้าเกินไปแล้วแหละ
่ อืม
มาห้ามตอนนี้มันก็ไปแล้วอ่ะ
ใช่
แต่เขาก็พยายามนะแบบเหมือนแบบควบคุมให้พวกอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าดาราต่างๆเนี่ยค่ะออกมานำเสนอในด้านที่ไม่ได้แบบเน้นเรื่องเงินอะไรเงี้ยเพื่อแบบ
<laughs> อ่า ค่ะ อ่า
เออ
คือไม่เน้นเรื่องเงินแต่ว่าใส่อ่ะมันก็อยากใช่ไหมคนดูตามก็แบบไม่ได้
จะได้ไม่ส่งผลต่อส่วนรวมอา อืม
ใช่
หรอกอดไม่ได้อ่า
ใช่แต่เขาก็พยายามควบคุมไม่ให้แบบส่งผลเสียต่อส่วนรวมมากนัก